กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกคนทุกท่านนะครับผมพบผมครับเสือและก็รายการเสือโชว์รวยครับ วันนี้ครับเราอยู่กับเกม Shadlin soccer นะครับเป็นอีกหนึ่งเกมจากค่าย PG ที่ค่อนข้างน่าเล่นมากๆเลยนะฮะวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวเกมนี้กันใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับรวมไปถึงแฟนเพจ Facebook นะครับฝากเข้าไปกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ โอเควันนี้ครับผมพกทุนมาที่ 5,000 บาทเช่นเคยนะครับผมพกเพื่อกันความเสี่ยงนะครับ bet เริ่มต้นผม50 บาทเลยแล้วกันนะฮะ วันนี้ตั้งกำไรไปที่ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 บาทก็พอนะฮะ ไปเลย มา โอ้โหแม่ง <laughs> 50 บาทมึงให้กู10 บาทนี่นะ80ยังพอว่านะฮะ ยังพอไข่เผื่อว่า <laughs> ฮันแน่ ฮันแน่มีเงียบมีเงียบนะมึงนะมีเงียบนะ ยังนิ่งอยู่นะครับผม <laughs> อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย240 บาทนะฮะ การเข้าฟรีเกมโอ้โห800 บาทนะครับปรับ bet เลยปรับ bet เลยจังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละนะครับขอปรับเป็น100นะฮะโอเคไปนะฮะจังหวะนี้แหละ นี่คือจังหวะทองของเรานะครับโอ้โหเข้าไหม เข้าไหมเข้าไหมเข้าเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย scatter 3ตัวนะครับเข้า free game ทีนี้เขาจะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเลือกหมุนกี่ครั้งนะครับยิ่งน้อยครั้งนะครับการคูณรางวัลก็จะเยอะนะครับซึ่งผมก็ไม่เอาหรอกนะผมเอาแค่นี้ก็พอนะครับ8นะไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะครับส่วนรางวัลก็พอคุ้มอยู่นะ มาดูกันนะฮะว่าจะเข้าไหม อือหือ อือหือ เออฮือ อะชะปะชะเออเฮ้ยไอ้เหี้ย <laughs> ไม่เข้าเลยอ่ะอีก2หมุนแค่นั้นเองนะเนี่ย อีกแค่2หมุนนะเนี่ย อีกโอ้โห อีกหมุนเดียวอ่ะ โอ้โหเรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อย มาเข้าหมุนสุดท้ายนะครับ2,720 บาทนะครับรวมเบ็ดเสร็จทีนี้เราไปรวมยอดกันว่า เราได้ทั้งหมดไปเท่าไหร่นะฮะ 3,580 บาทนะครับผมโอเคนะฮะ เรียบร้อยนะฮะทุนวันนี้ 5,000 บาทนะฮะ แล้วก็ได้มาอีกนะครับรวม 8,416 บาทกับอีก20 สตางค์นะครับเศษเล็กๆน้อยๆไม่ตัดนะ โอเคนะครับรวมกำไรนะฮะกำตัดทุนออกนะเหลือกำไรนะครับวันนี้ผมได้ไปประมาณ 3,000 นิดหน่อย 3,416 บาทนะครับโอเคนะถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับการเล่นเกมนี้นะครับ Shadlin soccer นะครับใครที่อยากเข้าไปเล่นกับผมนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ช่องทางการเข้าเล่นไว้ให้นะครับที่คอมเมนต์เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะวันนี้ได้กำไร 3,000 เบาๆนะครับผมเปรมแล้ววันนี้เปรมแล้วนะครับพรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมารีวิวเกมตัวไหนนะครับอย่าลืมนะครับเข้ามากดติดตามแล้วก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีครับ